ยก 2 ในลีก พรีวิวก่อนเกมเอลกลาซิโก้มาดริดเปิดบ้านเจอบาร์เซโลนาสวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพรีวิวก่อนเกมเอลกลาซิโก้นัดที่ 2 ในลีกนะครับ หลังจากยกแรกในลีกที่บ้านของบาร์ซ่ามาดริดก็สามารถบุกไปเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 1-2 เนาะนัดนี้ก็จะได้ดวลกันในบ้านของมาดริดบ้างนะครับ ซึ่งก็จะลงแข่งขันกันวันจันทร์ที่ 22 เมษายนนี้นะครับ เวลาตี 2ก็คืนวันอาทิตย์ครับ ผ่านเที่ยงคืนไปตี 1ตี 2ก็เปิดทีวีดูได้เลย ซึ่งบรรยากาศภายในทีมตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าต่างกันลึกลับเนาะฝั่งบาร์ซ่าเพิ่งพลาดท่าถูกเปเชเขี่ยตกรอบยูฟ่ามาแบบตอนนี้ก็บรรยากาศมาคุสุดๆ ภายในทีมก็เต็มไปด้วยความเศร้าๆซึมๆนะส่วนฝั่งมาดริดโอ้โห คนละขั้วเลยครับ happy สุดๆเพราะเพิ่งเคลียร์แมนซิตี้ตกรอบแล้วผ่านเข้าสู่รอบรองเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้ครับความมั่นใจก็มาเต็มที่เนาะและหากดูจากฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยไม่สะดุดกันเลยครับถ้าเกิดว่าเราตัดยูฟ่าออกไปนะฝั่งมาดริดก็เจอแมนซิตี้เนาะเสมอกันทั้ง 2 นัดเลยส่วนฝั่งบาร์ซ่านัดแรกชนะนัด 2 แพ้เขานั่นแหละครับก็ชื่นชมฝั่งมาดริดแหละครับรายการยูฟ่าเหมือนรายการเขาอะเล่นได้แบบเก๋ามากๆมาดริดเล่นรายการยูฟ่าเมื่อไหร่ก็เหมือนได้แบบค่าพลังเพิ่มอะส่วนฝั่งบาร์ซ่าก็อาจจะต่างออกไปเนาะอาจจะดูตื่นๆหน่อยหลายๆจังหวะก็ตัดสินใจผิดพลาดชัยชนะอยู่ในกำมือแต่กลับคุมไว้ไม่อยู่อะไรเงี้ย ก็จะประมาณนั้นแต่การเจอกับมาดริดครั้งนี้เป็นการเจอกันในลีกเนาะบาร์ซ่าก็จะไม่ตื่นหรือไม่ลกไม่ลนแล้วนะครับไม่เหมือนรอบตัดเชือกอะไรเงี้ยก็คือพร้อมเจอในลีกอะแต่รายการอื่นก็เอาไว้ก่อนยิ่งเป็นใน UCL เนี่ยโอ้โหเจอมาดริดต้องยอมเขาจริงๆครับเขานิ่งจริงแต่เจอกันในลีกเนี่ยมาเลยเกมนี้บาร์ซ่าก็ต้องบุกไปเยือนเรอัลมาดริดเนาะที่นำเป็นจ่าฝูงอยู่มีแต้มห่างกัน 8 แต้มนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสของบาร์ซ่านะที่จะขยับเข้าใกล้มาดริดอะถ้าเกิดบาร์ซ่าชนะนัดนี้ได้ก็จะลดช่องว่างของแต้มลงมาเหลือ 5 แต้มมันก็จะเป็นการไล่จี้มาดริดเนาะให้แบบพวกเขาล้นหน่อยอะถ้าเกิดทำแต้มหล่นอีกก็โอ้โหลุ้นกันมันครับช่วงโค้งสุดท้ายแต่ถ้าเกิดเหลือ 5 แต้มแล้วพวกเขาไม่พลาดเลยก็ยังแชมป์เหมือนเดิมอะใช่ไหมและจากที่ผ่านมาพวกเขาก็ไม่พลาดเลยเนาะพี่แกโหดจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าแพ้ในเกมนี้นะครับมาดริดก็จะเก็บเพิ่มอีก 3 แต้มหนีห่างเป็น 11 แต้มครับโอ้โหจะตามยังไงให้ทันครับทีนี้นั่นแหละครับนัดนี้ก็เลยสำคัญมากๆเนาะอาจจะเป็นนัดชี้ชะตาแชมป์เลย พอเห็นว่าเป็นนัดสำคัญแบบนี้นะครับบาร์ซ่าจะสู้ได้ไหมพอดูจากฟอร์มที่ผ่านมาในยูฟ่าเนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยฝั่งบาร์ซ่าพลาดท่าตกรอบแบบเละตุ้มเป๊ะใช้คำนี้ก็ได้นะครับแบบนักเตะโดนใบแดงโค้ชก็โดนสตาฟก็ยังโดนนะครับล้วนไปหมดส่วนฝั่งมาดริดสู้กับแมนซิตี้แชมป์เก่าได้อย่างสูสีดวลจุดโทษชนะผ่านเข้ารอบได้แบบมั่นใจสุดๆเห็นไหมครับ story มันโคตรต่างกันเลย <laughs> ถามว่าบาร์ซ่าจะสู้ได้ไหมแบบเนี้ยส่วนตัวผมนะผมคิดว่าสู้ได้นะครับเพราะมันเป็นการเล่นในลีกแล้วอะซึ่งคู่นี้เจอกันฟอร์มรายการอื่นไม่เกี่ยวครับพร้อมจะออกได้ทุกหน้าเสมอและหากดูจากฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ไม่ได้เหนือกว่ากันมากเนาะอาจจะเป็นมาดริดที่เหนือกว่า1นัดอะมาดริดชนะ3บาร์ซ่าชนะ2หรือถ้านับย้อนกลับไป6นัดก็เท่ากันเลยนะครับมาดริดชนะ3บาร์ซ่าก็ชนะ3เหมือนกันไม่เสมอกันเลยครับพอดูปุ๊บบางคนอาจจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมีนัดหนึ่งนี่บาร์ซ่าชนะ 3-0 น่ะเป็นนักกระชับมิตรเองนับด้วยเหรอโอ้ยคู่นี้มีกระชับมิตรกันที่ไหนล่ะครับกระชากมิตรกันตลอดนั่นแหละครับส่วนตัวผมนะผมคิดว่าคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกสูสีแม้ว่าฟอร์มแบบในยูฟ่านะที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันจะแบบต่างกันคนละขั้วเลยเนาะแต่ผมคิดว่านัดนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากน่าจะบุกใส่กันสนุกแหละถ้าเกิดบาร์ซ่าไม่พลาดโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมเหมือนยูฟ่าเนาะ <laughs> แต่ด้วยความที่มาดริดได้เล่นในบ้านก็อาจจะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ด้วยเนาะและก็อาจจะปิดหลังคาเตะด้วยจึงน่าจะทำให้ฝั่งมาดริดเนี่ยได้เปรียบบาร์ซ่าอยู่น่าจะเยอะอยู่ในเรื่องของเสียงเชียร์แต่ผมที่เชียร์บาร์ซ่าผมก็คิดว่าบาร์ซ่าสู้ได้นะก็เลยจะฟันธงให้บาร์ซ่าบุกไปเฉือนมาดริด 1-2 แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่าเกมนี้สกอร์จะออกมาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน